เหตุการณ์นี้นะคะทางเพจสายไหมต้องรอดเขาได้มีการโพสต์ภาพหนุ่มคนนึงเนี่ยเขามีบาดแผลนะคะเป็นเหมือนกับว่าไฟไหม้อะตามร่างกายแล้วนอกจากนั้นเนี่ยขนบริเวณเหนืออวัยวะเพศนะคะก็คือเหมือนกับมันถูกเผาไหม้ไปนะคะโดยมีข้อความระบุว่ารับน้องโหดรุ่นพี่ปีสามมหาวิทยาลัยชื่อดังสเปรย์พ่นจุดไฟเผาขนเพชรทำร้ายรุ่นน้องปีหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสขู่ด้วยหากแจ้งความเนี่ยจะทำให้เป็นแกะดำจะบีบให้เพื่อนทั้งรุ่นเนี่ยรังเกียจจนเรียนต่อไปไม่ได้ทีเนี้ยพอแม่ทราบเรื่องก็เลยตัดสินใจเนี่ยพาลูกไปลาออกทันทีพร้อมที่จะเอาเรื่องถึงที่สุดนี่เป็นข้อความที่เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาได้โพสต์เอาไว้นะคะแน่นอนเราก็ต้องมาติดตามกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่สิบหกพฤศจิกายนในช่วงเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดได้พาน้องเอ็มนามสมมุติเขาอายุสิบเก้าปีเท่านั้นก็เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง
ค่ะ
เขาเป็นผู้เสียหายนะคะเดินทางมาพร้อมกับคุณแม่ค่ะเพื่อที่จะมาติดตามสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่สน.บางพลัดหลังจากเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาแล้วทีเนี้ยผู้เสียหายเนี่ยได้ไปแจ้งความด้วยนะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่คืบหน้าทำไมคดีของเขามันเงียบหายไปแล้วเขาจะได้รับความยุติธรรมหรือไม่ก็เลยมีการมาทวงถามนั่นเองนะคะทีนี้ทางด้านผู้กำกับก็ออกมายืนยันว่าจะเร่งดำเนินการกับรุ่นพี่เนี่ยให้เร็วที่สุดเลยใครที่กระทำความผิดเนี่ยก็คือจะติดตามมาเหมือนกับให้รับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลจากแพทย์ก่อนว่าบาดแผลนั้นเข้าข่ายบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวก่อนคืออันนี้เข้าใจในมุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่ามันเกิดบาดแผลแล้วไง
ค่ะ อ้อ
มันเกิดความสะเทือนใจแล้วมันมีหลักฐานคำ
คือแบบภาพชัดเจนอยู่นะ
ถูกต้องแต่ทีเนี้ยระยะเวลาเนี่ยในการสืบหาความจริงเนี่ยทางผู้เสียหายเขาก็มองว่ามันนานเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
เบื้องต้นก็ได้มีการเตรียมแจ้งข้อกล่าวหานะคะในการทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บกับรุ่นพี่ที่ก่อเหตุแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงการระหว่างการเชิญตัวมาสอบปากคำทีนี้น้องเอ็มนะคะผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดใจนะว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจากรุ่นพี่ที่คณะเนี่ยเรียกให้ไปรับน้องเนี่ยในอพาร์ตเมนต์
ค่ะ
รับน้องทำไมต้องไปรับในอพาร์ตเมนต์
ใช่ ปกติเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นลานใต้คณะ หรือที่กว้าง ๆ ที่แบบไม่ใช่ที่ลับหูลับตาคน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเวลาจัดกิจกรรมเนี่ยมันควรจะอยู่ในที่กลางแจ้งหรือว่าเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยเห็นโดยทั่วไปเพื่อจะได้เห็นว่าเอ๊ะเขาทำกิจกรรมที่ดีนะแต่เนี่ยเจตนาไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าทำไมถึงให้ไปรับน้องในอพาร์ตเมนต์
อืม ค่ะ แล้วคือมันแบบที่แคบด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
ถูกต้องทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะคะในย่านจรัญสนิทวงศ์หกสิบแปดทีนี้ในเหตุการณ์วันนั้นมีรุ่นพี่สี่คนแล้วก็ในรุ่นของน้องเอ็มนะคะก็คือรวมน้องไปเนี่ยมีสี่คนรวมเป็นแปดตอนแรกก็ทำกิจกรรมอย่างดีเลยปกติอาจจะมีกิจกรรมที่มันดูสร้างสรรค์มากให้วิดพื้นกระโดดตบร้องเพลงในอพาร์ตเมนต์นะอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต่อมารุ่นพี่ที่ชื่อเฟรมอันนี้ก็เป็นนามสมมุติเหมือนกันเป็นผู้ชายได้เรียกน้องเอ็มเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็มีการบังคับให้น้องเอ็มถอดเสื้อแล้วเอาผ้าเนี่ยมาปิดตาจากนั้นก็ถอดกางเกงน้อง
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วให้รุ่นพี่เนี่ยเอาสีสเปรย์มาพ่น แล้วไม่แค่นั้นน้องคาเรนใช้ไฟแช็กจุดแบบว่าเผาตามขนเพชรอะในร่างกายจนมันไหม้เกรียมอะแล้วก็ลามไปจุดอื่นๆในร่างกายบริเวณแขนทุกอย่างที่มันเป็นขนในร่างกายอะเหมือนเขาเล่นพิเรนอะนะคะซึ่งน้องเอ็มเนี่ยเจ็บปวดแน่นอนมันคือความร้อนของเปลวไฟแล้วน้องก็พยายามบอกรุ่นพี่ว่าผมไม่ไหวแล้วพอเหอะแต่รุ่นพี่เนี่ยไม่หยุดและยังทำแบบเดิมอีกสองครั้ง
โอ้โฮ โอ้โฮ อืม ค่ะ เออ เขาต้องการอะไรคะเนี่ย ทำไมถึงทำแบบนี้นะ
ทำไมจิตใจรุ่นพี่ทำขนาดนั้นนะคะแล้วก็ทำให้แผลเนี่ยมันยิ่งแบบว่ารุนแรงเพราะว่ามันมีการเหมือนกับทำซ้ำนะคะทีนี้หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้แล้วนะคะน้องก็เลยตัดสินใจแล้วโอ้โหต้องรีบขี่มอเตอร์ไซค์นะคะไปเหมือนแบบปฐมพยาบาลตัวเองอะนะคะโดยการไปซื้อถุงน้ำแข็งมาประคบแผลที่ถูกไฟไหม้แล้วก็แอบไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่น้องเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะบอกครอบครัวในช่วงที่มันเกิดเหตุนะหรือว่าจะไปแจ้งความอะไรเพราะว่าไม่อยากให้โดนไล่ออกน้องอ่ะสัญญากับคุณแม่ไว้ว่าจะตั้งใจเรียนให้จบ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่เขาขู่ด้วยไงพี่ส้มว่าจะบีบให้ออก ถ้าสมมุติว่าไม่ยอมทำตามหรือไปแจ้งความ สุดท้ายน้องเขาก็ต้องแบบว่า เฮ้ย กลัวว่าจะออกจากโรงเรียน กลัวแบบจะทำให้แม่เสียใจ ก็เลยต้องปิดบังเรื่องนี้
แต่ประเด็นก็คือแม่เนี่ยส่งให้มาเรียนไงสิ่งที่น้องควรจะทำก็คือเรียนหนังสือแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งรุ่นพี่ทำไมถึงทำแบบนั้นคือจิตใจเขาเขาคิดอะไรอยู่คือมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆต้องมองในมุมกลับนะว่าเฮ้ยถ้าคุณจะมาหงายการ์ดแบบรู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ได้หรอกเพราะว่าโตๆกันแล้วถูกไหมแล้วก็รู้ว่าถ้าเป็นตัวเองโดนกระทำจะยอมเหรออ๋อบาดเจ็บขนาดนี้โอ้โหตามรูปเราต้องเซ็นเซอร์นะเปิดภาพชัดๆไม่ได้คือมันหดหู่คุณผู้ชมแต่หลังจากนั้นเนี่ยน้องเนี่ยพยายามรักษาตัวเองแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็เลยตัดสินใจไปบอกแม่แล้วแม่ก็เลยพาไปหาหาหมอนะคะแล้วหลังจากนั้นรุ่นพี่เนี่ยก็ได้มาบอกว่าอย่าเอาเรื่องเลยอย่าไปแจ้งความเดี๋ยวจะให้การช่วยเหลือแล้วเขาบอกว่าแผลเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรหนักมากเลยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ จะรู้สึกยังไงเออ ค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรหนักเหรอ คือตามภาพเนี่ยค่อนข้างพุพองเยอะพอสมควรเลยนะคะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ร่างกายอย่างที่บอกแผลที่จิตใจสภาพจิตใจแล้วเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะทีนี้คนก่อเหตุก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจ่ายเงินช่วยเหลือให้ละกันเงินเนี่ยพันสองให้การช่วยเหลือแค่สามวันแรกแต่หลังจากนั้นก็หายไปคือก็ไม่ได้มา
จิตใจ อ้าว
follow ติดตามอะไรทั้งนั้นนะ
ค่ะ
เออก็เลยกลายเป็นโอ้โหเขาดูไม่รับผิดชอบเลยอ่ะเหมือนเป็นเรื่องสนุกในชีวิตเขาแต่สำหรับครอบครัวนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ในระหว่างไล่ไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้วก็ต้องมาตรวจสอบกันอีกทีนะคะว่าคำให้การของผู้เสียหายเนี่ยมันจะสามารถที่จะมีอะไรเนี่ยชัดเจนกระจ่างแจ้งได้มากกว่านี้หรือไม่รวมทั้งจะมีการประสานงานติดตัวตามรุ่นพี่ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีซึ่งตำรวจบอกว่าคาดว่าน่าจะไม่เกินวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็คือวันนี้ก่อนเที่ยงแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยก่อนเที่ยงก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะคะ
ค่ะ